ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมที่รับชมช่องสายการบินร้อยสิบอยู่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา สอนแกะ แกะเรือนไมค์บีทนะครับผมที่เปลี่ยนเข็มไมค์นะครับผม เปลี่ยนเข็มไมค์ เพราะว่าบางคนนะครับ หรือเป็นเยอะนะครับผมที่ เข็มไมค์หักแล้วซ่อมไม่ได้ครับผมต้องเปลี่ยนอย่างเดียว แต่วันนี้ผมจะมาสอน ทำเข็มไมค์ใหม่ขึ้นมานะครับผมหมายถึงเปลี่ยนเลยนะครับผม ของผมมันหักนะครับผม ขั้นแรก ก็ต้อง เจียนะครับผม เจียตรงนี้นะครับผมมันจะเป็น จะเป็นเหล็กนะครับผมเป็นแผ่นมีเนียมแผ่นเหล็ก ที่มันล็อกเขาไม่สามารถให้แกะออกได้นะครับผมเราก็ต้องเจียออกก่อนนะครับผม เจียออกเสร็จแล้วก็ค่อยๆงัดครับแสะขึ้นมา มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ของผมมันตกนะครับผมเลยแตกนะครับผม แตกก็ไม่เป็นไรหรอกครับผมค่อย หาซ่อมเอาทีหลังนะ ตัวนี้ก็ เราก็เจียนะครับผมเจียออก มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม เป็นหลายคนนะครับผมที่ ผมเห็นในกลุ่มนะ แบบว่า เข็มไม้หักแล้วเปลี่ยนไม่ได้ครับผมเปลี่ยนเข็มไม้ข้างในไม่ได้ก็หาซื้อกระปุกตัวนี้ใหม่นะครับผมก็ หลายบาทนะครับผมสองสามร้อย ก็แล้วแต่ ว่ากันไปนะครับผม แล้วแต่คนขาย เขาขายให้เท่าไหร่วันนี้นะครับผมก็ ผมจะมา สอน เปลี่ยนเลยแล้วกัน เปลี่ยนซ่อมแซมตัวนี้นะให้มัน ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ก่อนอื่นก็แกะตัวนี้ออกก่อนครับ แกะออกนะครับผม แล้วก็มันจะมีน็อตตรงนี้สองตัวนะ แล้วก็ตรงนี้อีกสองตัวเราก็เอาออกเลยครับผม เพราะว่าผมจะมา ทำอันนี้ให้เป็น เลขศูนย์ด้วยไงให้มันเป็นศูนย์ตรงกันหมดเลย มาเริ่มนับใหม่ๆนะครับผมผมก็เลยต้องแกะ น็อตหนึ่งตัวน็อตตัวน้อยนะครับผมระวังหาย ก็เป็นแบบนี้นะครับผมข้างใน โล่งๆแบบนี้แหละ ก็นี่นะครับผมข้างในเป็นแบบนี้ ก็เราจะมาทำให้เลขศูนย์มันตรงกันนะครับผมก็ต้อง แถวนี้แถวนี้ครับผมแถวนี้ต้องเป็นเลขศูนย์นะครับผมยกเว้น ตัวสีขาวเนี่ย มันจะทำยากหน่อย แต่เราก็ต้อง ปรับขึ้นครับ เบาๆนะครับผมไม่งั้นหัก นี่ครับผมตัวแรกได้มาแล้วครับผม สังเกตว่าหมุนลงจะง่ายกว่าหมุนขึ้นนะครับผม โอเคครับมาต่อนะครับผมเมื่อกี้มีคนโทรมานะครับผมสายเข้า ก็ ตรงนี้นะครับผมเราได้เลขศูนย์สองสองหลักแล้วนะครับผม ต่อมา ต่อมา ก็เป็นตัวที่สามครับผม ผมดูในกล้องไม่ชัดนะครับผมต้องขออนุญาตด้วย ผมต้องมาดูข้างนอกอีกทีหนึ่งว่า มันตรงกันหรือยัง <laughs> ก็ตอนนี้ได้เกือบจะเป็นสี่หลักแล้วนะครับผม แต่มันดีดลงมา อ่าโอเคนะครับผม เรียงกันสวยเลยนะครับผมก็ได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับก็ มาดูขั้นตอนการประกอบเลยนะครับผมก็ตามเดิม ใส่ลงไปครับผม หลอดไฟนี้จะอยู่ด้านบนนะครับผมตัวเป็นที่ใส่หลอดไฟนะ ก็ น็อตเหมือนเดิมครับสองตัว ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมก็ช่วงนี้ ไม่ว่างสักเท่าไหร่นะครับผม กล้องไม่โฟกัสนะครับผม ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไมค์เป็นเลขศูนย์ ทั้งห้าหลัก ก็ นี่นะครับผมสิ่งที่เราจะทำเข็มไมค์นะครับผมก็เป็น สายเคเบิลหนวดกุ้งนะครับผม บางคนก็เรียกเคเบิลบางคนก็เรียกหนวดกุ้งนะ ก็ ตัวนี้นะครับผม ก็ใส่ลงไปตามตามเดิมก่อน วัดขนาดครับผม วัดขนาดจะเอาเท่าไหร่ ความยาวนะ ของผมจะเอาประมาณนี้ ก็ กะขนาดครับผม วัดขนาดแล้วก็ตัดเลยนะ ประมาณนี้นะครับผมผมก็จะตัด ตัดประมาณนี้ ตัดแล้วก็เทียบใหม่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ สิ่งต่อไปก็ติดกาวนะครับผม ตัวสีตัวนี้ก็เป็นสีสเปรย์นะครับผมพ่นเอานะ สีสเปรย์พ่นเอา ทั้งสองด้านนะครับผม ก็อย่างสุดท้ายก็ ติดกาวนะครับผม กาวที่ใช้ก็กาวตาช้างธรรมดานะครับผม นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับผมก็ประกอบเลยนะครับผม ก็ค่อยๆงัดเข้าเหมือนเดิมตอนเหมือนเหมือนตอนเอาออกนะครับผมก็จะยากหน่อย เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเอาใส่เสร็จ ก็แล้วกันนะครับผม